สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูพาทุกคนมาเที่ยวที่บุ่งนะคะไปดูกันเลย Let's go ที่บุ่งเขาก็จะให้ปั่นจักรยานนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วย แถมยังมีที่ระบายสีด้วย ขนมอาหารก็มีให้เลือกซื้อได้นะคะ
ตอนนี้เราจะเดินไปไหนกันคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูสะพานตรงนู้นค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ระบายสีตรงนี้มากเลยค่ะ
นานาชอบระบายสีรูปอะไรมากที่สุด
หนูชอบระบายสี อ๋อรูปลาบูบู ช่วงนี้เขามีลาบูบูเอาไว้ให้ระบายสีกันแล้วนะคะ หนูเห็นเฉพาะแบบที่เป็นแนวตั้งอะค่ะ เอาไว้ตั้งอะค่ะ
อืมโอเค
<laughs>
เดี๋ยวเราไปสะพานกันเนาะ
Let's go จะวิ่งไปนะคะ จะเป็นโซนเครื่องออกกำลังกายนะคะ นู่นค่ะสะพาน ใกล้ถึงแล้วค่ะ อ้าวเจอใครนะ พี่ชิโนะนี่เอง
โอ้พี่ชิโนะเป็นใครคะ
พี่ชิโนะ
เป็นเพื่อนนานาใช่ไหม
เป็นพี่ค่ะ
เป็นพี่ค่ะ
โอ้มาประมาณแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
มาประมาณ20 15
เหรอแม่บีเหรอคะ
แม่ไปอยู่
โอ้โอเค
นั่นไง
ตอนนี้นานากำลังทำอะไรคะ
เล่นอยู่ค่ะ
โอ้ ฝันว่าโต
เหมือนคลื่นอะเหมือนคลื่น
แล้วโตมาฝันว่าก็อยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันค่ะ
เหรอเอาเลยเดี๋ยวพูดก็พร้อมกันกับนานาเลย
Wow.
นี่ นานาเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่
หยุดใช่ไปดูคลิปได้เลย
ช่องอะไรฮะ
ชื่อช่องอะไรคะ
นานามาวินแค่นี้
นานามาวินใช่ไหมคะ
พูดนานามาวินแล้วก็จะเจอ
มาวินระวังครับ
เบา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 
อะไรคือพูดนานามาวิน
เบา นานามาวิน
ก็ชื่อช่องไงครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะสะพานแขวนเดี๋ยวนานาจะพาทุกคนขึ้นไปดูกันนะคะ Let's go Let's go เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเลยค่ะ ช่วงนี้ทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยค่ะ เดี๋ยวจะลื่น
อึ๊บเกาะดีๆนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ จะตกแล้ว นานาหรือนานาเลยนึกถึงเพลงนี้นะคะ ติดเธอไม่ไหวคือฝนคือเพลงของฝนนะคะ ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร
ตอนนี้นานาทำอะไรอยู่คะ
ระบายสีอยู่ค่ะ
ไหนระบายสีทุกคนเลยไหนพี่ชิโร่ระบายอะไรคะ
อุ้ยชิโร่ทำสีดำเหมือนพี่โกเลย
ระบาย
พี่ชิโร่ระบายอะไรครับ
ระบายจะเป็นแบบเหมือนหลุมดำ
หลุมดำ
ชิโร่ทำเหมือนพี่โอเลยอะชิโร่
เหรอ ไหนผลโอ้เหมือนกันกับพี่โกจริงๆด้วย
Yes แต่ของหนูแค่ใหญ่กว่า
เหรอ น้องมาวินระบายอะไรครับ
พี่เกิลเองจ้ะ
พี่เกมจ้า
สปิเกอร์แมน
โอ้เด็กๆระบายกันเต็มเลย เจเจล่ะคะเจเจระบายรูปอะไรคะ
ตอนเด็กหนู
เรื่องหัวใจ
ระบายไม่ได้เรื่องเลย
หรอทำไมหรอ
คือแบบตอนเด็กคือหนูระบายสีน้ำไม่เป็น
อ้าวเหรอแล้วตอนนี้ระบายเป็นแล้วใช่ปะ
ใช่แต่มันก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่โตแล้วก็แบบเริ่มครับ
ตอนนี้โตแล้วใช่ปะ
มาอยากกินน้ำเปล่า
อยู่ข้างหลังไงครับ ดูซิแต่ละคนระบายอะไรเนี่ย
โอ้ สีหมด แป๊บเดียว
ไปขอพี่เขา พี่เขามีสี
ใช้สีของ
อันนี้พี่โกดระบายเป็นอะไรคะ
ผลงาน
อะไรนะ
ผลงานค่ะ
ผลงานจะวาดรูปอะไรคะ
ไม่รู้หนูก็ทำไปเรื่อย
abstract ใช่ไหม
ๆค่ะ
เป็นแบบศิลปะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคอยดูของพี่โกะกันนะคะว่าเป็นยังไง โกะไหนพี่โกะระบายถึงไหนแล้วคะ
ระบายถึงตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้สีแดงตอนนี้สีแดงอยู่
อันนี้คืออะไรคะ
หยินหยางค่ะ
หนูจะระบายหยินหยางใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอ้รอชมนะไหนของพี่ชิโนะถึงไหนแล้วลูก อันนี้ระบายอะไรครับ
ระบายเป็นผลงานแบบเป็นหลุมอะไรสักอย่าง
เป็นหลุมอะไรสักอย่าง
ก็หลุมอะไรอ่ะ
แล้วมันเรียกว่าหลุมอะไรอะ
หลุมกระจา
<laughs>
เป็นหลุมที่แบบไม่เคยมีใครสังเกตเห็น
โอ้ไม่มีใครรู้จักเลยใช่ไหม
ใช่
มันเราจะเห็นกันครั้งแรกในโลกเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไหน
เห็นได้แค่
ไหนของมาวินถึงไหนแล้วลูก
ในผลงานศิลปะ
อันในของมาวินถึงไหนแล้ว อันนี้คือตัวอะไรครับ
พิกเกอร์แมน
ปิกเกอร์แมน
ไททันสปิเกอร์แมน
ปิกเกอร์แมนสีอะไรเนี่ย
สี ต้องเป็นสีดำ
อ่าฮะใกล้เสร็จยัง
ยังเลย
แล้วของเจเจ้ล่ะลูก
ใกล้เสร็จแล้ว
อ่ะพูดเลยค่ะ
นี่คือผลงานชิ้นเอกของหนูเลยนะคะ นี่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะ มันแทน มันคืออะไรบ้างอธิบายสิคะ
มันคือหัวใจค่ะ แล้วก็จะมีเลือดออกมาจากหัวใจ แล้วก็จะมีจุดๆค่ะ
ทำไมมันมีเลือดออกมาจากหัวใจล่ะลูก
<laughs>
มันเป็นจินตนาการของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ก็เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
present ผลงานหน่อยครับ
ใช่ครับนี่ตอนนี้เสร็จแล้วครับเหลือแค่รอให้แห้ง
เออแล้วทำอะไรออกมาครับ อธิบายหน่อยครับ
ทำเป็นแบบพยายามจะผสมสีให้มันเป็นแบบสวยๆแล้วเอามาค่อยมาระบาย ถ้าตอนเนี้ยคือส่วนตอนนี้คือแบบแค่ลองผสมสีว่าถ้าสีนี้สวยก็จะแบบ เอามาใส่นี้แต่ถ้าไม่สวยก็แบบเอาสีอื่นมาผสมไปเรื่อย
อ๋อ เราผสมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจนกว่าเราจะพอใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาตามที่ต้องการใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบ ค่ะ
อันนี้ชื่อผลงานว่าอะไรดี
ชื่อว่าอะไรดี
ตั้งชื่อว่าอะไร นึกไม่ออกใช่ไหม
ชื่อว่าอะไรดี
กาแล็กซี่ไหมหรืออะไร
ก็ดีนะกาแล็กซี่
โอเค เดี๋ยวไปดูของพี่โกะกัน อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือหยินหยางค่ะ
หยินหยางไหนอธิบายซิอันไหนเป็นหยินเป็นหยาง
อันนี้เป็น หนูจำชื่อมันไม่ได้เลยอะแต่ว่าด้านหลังมันจะเป็นสีขาว
กินน้ำ โอ้ย
แต่ด้านหลังหนูทำเป็นสีขาว
อ๋อด้านหลังเป็นสีขาว
เพราะว่าตั้งใจให้เป็นสีขาวอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ แล้วด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ หนูเพิ่ม
เหมือนกาแล็กซี่ด้วยใช่ไหม แล้วก็เป็นหยินหยางแบบผสมสองสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มืดแล้ว
เห็นแล้วมันเหมือนปลากับปลาดำกับปลาขาว
อ๋อ เป็นปลาสีดำกับปลาสีขาววิ่งว่ายน้ำวนเวียนใช่ไหม
มามืดแล
ใช่
โอเค
ที่หน้านานาพาทุกคนมาดูชมใหม่นะคะ มาลุ้นกันเลยว่าหนูจะพาทุกคนไปดูไหน ไปดูที่ไหน Let's go บ๊ายบาย